อย่าไปไกลจากบ้านนักเลย แถวนี้มันเถื่อนกับน้องๆมีน้องๆมาบอกด้วย พี่สร้างบ้านตรงนี้ไม่กลัวกีก้าหรออีโบ๊ะบะนี่ไง นี่ไง ตามเข่าของพี่ไงแดงม่วง โอ้ แบบนี้แจ๋ว ค่อยๆยิงไปแล้วก็ตรวจสอบค่าสลบมันไปเรื่อยๆนะครับน้องๆ บือดีแจ๋วฮะ เอาละครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวกับสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆคน และท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับทำไมมันถือกล้องแบบนี้วะ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Happy นะครับอยู่กับเกม Ark Survival Mobile กับพี่การอีกแล้วนะครับน้องๆก็สำหรับวันนี้นะครับตามสัญญาที่พี่การบอกเอาไว้นะครับใน EP ล่าสุดนะว่าพี่การจะจับเจ้าเล็บยาวเลเวล 435 เนาะ ใช่หรือเปล่ามัน 435 หรือเปล่าเดี๋ยวพี่เช็คก่อน เลเวลวุ้ย435เลยนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆมาจับมันนะฮะจึ๊บเอาละครับน้องๆตอนนี้พี่ก็กลับมาบ้านแล้วนะครับ แต่ว่าพี่ได้ลูกดอกมาแค่ 11 อันนะแต่ว่าเราได้ 11 อัน แล้วพี่กลับมาทำไมคือพี่นะจะกลับมานะฮะทำสิ่งนี้นั่นเองนั่นก็คือยา narcotic นะครับน้องๆนี่ตอนนี้พี่ได้มาอีกหนึ่งเลเวลแล้วนะครับ พี่ก็เลยคิดว่าโอ้โหหามันช้ามันสุ่มเนาะพี่เลยคิดว่าพี่จะมาทำ narcotic เองเลยดีกว่าครับ โดยใช้ ปุ๊บนี่เพิ่มอันนี้ก่อนโดยใช้โคกนะครับครับ แต่ก่อนอื่นต้องฟาร์มหินก่อน เอาหินมา เอาหินมาครับน้องๆเราต้องทำโคกก่อนจะทำ narcotic นี่เน่สับหินสับหินโอเคเดี๋ยวพี่เช็คก่อนหินนะครับเราต้องใช้ทั้งหมด60อันนะพี่จำได้นะครกหนึ่งครกนี่ เรียบร้อยมีพอดีเลยครับเรียบร้อยน้องๆหาที่วางสักหนึ่งที่ โอเคที่เสาบ้านฮะวางไว้ตรงนี้เลยจะได้ไม่ลืม โชว์อาฮ่าหลังจากนั้นก็ใช้สามเข่าของเรานะครับในการฟาร์ม เบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่ นี่มีตั้ง200น้องๆมีเยอะด้วยโอเคส่วนไอ้เจ้านี่โอ้โห ฮ่าไอ้หนูรอก่อนนะ พี่ยังไม่มี kibble นะโอเครอกัน แล้วก็เอา narcotic ก่อนนะครับก่อนที่จะทำยาสลบแล้วก็พี่มีเนื้อเน่านะฮะอยู่26อัน จึ๊บใส่ไปเนื้อเน่า26อันปั๊บนี่กับ narcotic ครับเรา26อัน ทันเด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 น เอ๊ะ โอเคช่วงเวลาที่เหลือนะครับน้องๆรอนะพี่ก็จะ พาเจ้าสามขาวไปครับเบอร์รี่ดำเพิ่มนะเพราะพี่คิดว่ามันต้องใช้แหละส่วนไอ้เจ้านี่ก็ ต้องรอแบบ amber พอจริงๆนะเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะสำหรับ amber สำหรับไอ้ตัวนั้นโอเคตอนนี้ก็ขอฟาร์มก่อนว่า พี่ฟาร์มเบอร์รี่ดำก่อนละกันระหว่างรอ จะได้แบบไม่เสียเวลาแบบฟรีๆ แถวบ้านเรานี่แหละไม่ต้องไปที่อื่นหรอกที่อื่นมันอันตราย อย่าไปไกลจากบ้านนักเลยแถวนี้มันเถื่อนกับน้องๆมีน้องๆมาบอกด้วยพี่สร้างบ้านตรงนี้ไม่กลัวกีก้าหรอเอาตรงๆนะกลัวแต่ว่าทำไงได้ครับน้องเมื่อใจเราอ่ะมันเลือกแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะถอยออกมาได้นะครับตราบใดที่เรายังเดินอยู่ในช่องทางและเส้นทางที่ถูกต้องนะฮะอาจจะถูกต้องในความคิดของพี่นะครับแต่อาจจะไม่ถูกต้องในความคิดของน้องๆก็เป็นได้ <laughs> นี่เราเล่นเกมอาร์คหรือว่าเกมล่าท้าผีเนี่ยมือตื้อโอเคงามงามโอเคมาดูกันว่าพี่ได้เท่าไหร่ ขอเช็คดูซิ narcotic ปั๊บได้ไป100แล้วก็แครอท1อันแครอทนี่ขอหน่อยอยากกินงามงามงามอร่อย โอเคแถมด้วย ไหนหินพี่เห็นหินอยู่เดี๋ยวแถมแถม หินแถมไหมเอาหินมา74อันถามว่าเอามาทำอะไรหรือนี่เลยน้องๆพี่จะมาทำสี <laughs> ทำสีกับน้องๆเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งทำสีเพราะว่าเราสามารถทำสีด้วยได้ด้วยนะ อยู่ไหนวะน้องๆไอหม้อหุงต้มนะครับน้องๆเอาไว้ทำสีนี่ไงหม้อหุงต้ม มาดูซิพี่ครับได้เลยปะอะไรครับเนี่ย ขาดไม้อุ้ยขาดเลยมีดขาดไม้ ชุบหม้อหุงต้มอยู่ใส่วะนี่ไงครับได้แล้วน้องๆหม้อหุงต้ม อ่าฮะ เดี๋ยวพี่จะทำสีนะครับให้ลูกสามเขาของพี่ด้วยเป็นไงแล้ว ถึงไม่ได้ทำอิมก็ทำสีไปก่อนนะพอดีว่ามีสีไงอ่ะโธ่ อ่าฮะวางตรงนี้แหละเราใต้บ้านแล้วบรรยากาศดีสุดแล้วโอเคแล้วก็ใส่นี่เข้าไปนะแล้วก็เบอร์รี่แดงนะพี่จะทำสีแดงโอเคส่วนอันนี้เดี๋ยว ได้มากี่อันแล้วพี่เช็คก่อนเด้26 อันนะครับแล้วก็ใส่นี้ไปอีก12ใส่นี้อีกครับอีกจุดได้อีก12 อันเอาล่ะเดี๋ยวพี่มาปลดล็อกลูกดอก นี่ไงลูกดอกยาสลบนะครับน้องๆอย่างที่แจ้งครับเราต้องใช้ทั้งหมด40 อันตอนนี้26บวก11ก็ยังนี่หว่า ยังน้องๆยัง แล้วก็ถุงน้ำ เดี๋ยวเราเอาถุงน้ำมาด้วย ไม่ได้เอามาธรรมดาครับด้วย คือพี่จะทำสีไง <laughs> เดี๋ยวต้องไปกรอกน้ำก่อน ทำสี ไปกับหมาดีกว่าหมาวิ่งไวสามเขาวิ่งช้า เดี๋ยวนะถ้าพี่ครับอันนี้ได้อีกเท่าไหร่วะ เช็คก่อน ถ้าพี่ครับตรงนี้ได้อีกเท่าไหร่วะลืม7 7ตอนนี้มีเท่าไหร่3 7 3 8 3 9 40โอเค น่าจะพออยู่ไป โอ้แต่ว่า ไม่ถือคบเพลิงไม่ได้เลยมืดเกินประเทศไทย โอ้ ประเทศไทยนี่มืดจัดพี่บอกเลยโอ้โหอย่าปิด <laughs> เฮ้ยวางคบเพลิงไม่ได้เลยประเทศไทยมืดเกินครับน้องๆ โอเคเป้าหมายคือชัดเจน ชืบ กว่าจะได้จับ รุ่งเช้าน้องๆเล็บยาวบอกสบายแฮะ ไอเล็บยาวบอกไปไหนตอนไหนแล้วไอ้หนู อาจึบ เอาละไหนวะขวดน้ำ ฟืบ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 นี่ ไปทำสีกันคือสามารถทำได้ถึง2สีนะครับในตัวเจ้าสามเขาเนาะอยู่ที่น้องๆเลยนะครับว่าชอบสีอะไรนะก็สามารถเอาเบอร์รี่นะครับไปทำได้เลยนะ ซึ่งสูตรสีก็ไม่ยากนะครับก็แค่เอาถุงน้ำใส่ไปบางทีก็ใช้ถ่านบ้างบางทีก็ใช้ผง spark powder บ้างนะครับในการทำเนาะ แล้วก็เบอร์รี่นะครับเป็นของหลักนะส่วนการผสมต่างๆก็ขึ้นอยู่กับสีที่น้องๆเลือกนะ โอเคประมาณนี้น้องๆชเวบ ชึบ ใส่ถุงน้ำ ไหน โอเคแล้วก็เบอร์รี่แดง เพราะพี่ต้องการสีแดงไง เอาเบอร์รี่แดงมา แดงกับ เหลืองไหม น้ำเงินด้วย เอาสีอะไรก่อนนะ น้องๆเอาสีอะไรก่อนดี เอาละครับน้องๆตอนนี้พี่รู้แล้วนะครับว่าพี่ลืมอะไรไปนะพี่ลืมถ่านไง มันต้องใช้ถ่านปะโถเอ้ยชีวิต ฮ่ายบ้าเอ้ย ลืมไปได้ยังไงวะเนี่ยพี่ลืมถ่านครับน้องๆโอ้โห ขบวนมีไปเนี่ย โอ้ยลืมถ่านไง มันไม่มีถ่านนะครับมันก็เลยไม่ได้นะ สีนะ โถยนี่ไงโถไอ้บ้าเอ้ยลืมไปได้ยังไงเนี่ยโอเคพูดอยู่นะครับว่าก่อนที่เราจะมาทำนี่พี่พูดอยู่นะว่าต้องใช้ถ่าน นี่ตายเหอะดูดิ เอาแล้ว ยังไง ได้มา5 อันโอเค พอสีแดงพอน้ำเงินมั่ง แบ่งๆกัน แล้วก็สีเหลือง เดี๋ยวให้ได้น้ำเงินก่อนจืบใส่เหลืองไปด้วย จืดเน่ได้หลายสีเลย มันก็จะใช้ประมาณนี้แหละน้องๆส่วนผสมสำคัญคือถ่านอ่ะถ่านเนี่ยอย่าลืมนะ ลืมไม่ได้เลยพี่บอกเลยถ่านเนี่ยบาย เอาเหลืองบ้าง โถ่เอ้ยโอเคน้องๆเมื่อเราได้ผงสีแล้วนะครับน้องๆคราวนี้ก็ กดค้างไปที่ผงสีนะครับแล้วก็นี่ลากมาใส่ที่ผง spark ไอ้ผง amber นะผง amber ก็เอา amber นะครับไปย่อยได้เลยนะหรือว่าจะเปิดกล่องก็ได้ฟรีมาเหมือนกันนะนี่ ใส่ไปกดไปหนึ่งทีโบ๊ะบะนี่ไง นี่ไงสามเข่าของพี่เป็นไงแดงม่วง โอ้ ถ้าถูกใจก็ save เลยนะครับถ้าไม่ถูกใจก็กด restore เอานะน้องๆแต่ก่อนทำสีอย่า save นะเอ้ยอย่า <laughs> ลืม save นะเดี๋ยวมันจะไม่สวยเอานะเฮ้ยแต่ตัวนี้สวยแหละน้องอุ้ยสีแดงแดงม่วงโอเคพอแล้วอันเดียวรู้เรื่องนี่ทีเดียวรู้เรื่องสวยอะน้องๆอันนี้คือสวยถูกใจเลยนะถ้าอยากแดงทั้งตัวก็กด up ไปเยอะๆเลยนะครับแต่ว่าพี่เอาแค่นี้แหละน้องๆนี่จะเสียดายเดี๋ยวไม่ได้ทำอิมนะแต่พี่ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะแต่ว่า พี่ก็ยังไม่ได้ทำนะ imprint นะ ก็ยังไม่ได้ทำอยู่ดีนะครับน้องๆแล้วก็หมดแต่ดีใจอยู่เรื่องสีนะอย่าลืมเรามีภารกิจจะไปจับไอเล็บยาวกันใช่ไหมใช่ดิโถ่ลืมได้ไงเนี่ย ลืมเฉยภารกิจในการไปจับไอ้เล็บยาวเนี่ยโถ่เอ้ย ภารกิจยังคาเดอยู่เลยน้องๆโอเคตอนนี้ก็ลูกดอกนะครับมี58นัดนะพร้อมสุดๆเลยนะครับบวกกับเจ้าสามขาวตัวนี้ก็นี่เป็นหนุ่มแล้วน้องๆเดี๋ยวพี่ save ก่อน พี่จะลองยัดอีกหนึ่งผงดูสิมันจะเข้มขึ้นอีกนิดไหมแต่มันเข้มขึ้นอีกนิดสวยเลยสวยจริงนี่อีกเลยอยู่พอดีสีแดง โอเค save ช่อง2โอเคกดเข้าเกมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บนี่กว่าจะได้จับเล็บยาว <laughs> คนเรามันต้องทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันน้องๆทำอย่างเดียวชีวิตมันก็จะไปทางเดียวนะทำอะไรหลายอย่างชีวิตมันจะได้หลายๆอย่างโอเคนี่ ปึ๊บ ไปใส่อีกหนึ่งอันโจ๊ะ โจ๊ะเป็นไงเนี่ยแดงไหมเฮ้ย สวยนะ ก็แดงกว่าเดิมอ่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า ดีกว่าเมื่อกี้โอเคแบบนี้ผ่านเลยเอาละเดี๋ยวไปเรียกโจทย์มาก่อน โจทย์ของพี่คือไอ้สามเข่านะ เดี๋ยวพี่ไปเรียกมาก่อนสามเข่าบ้าอะไรเล็บยาวโถ่ <laughs> อย่างวะโอเคเดี๋ยวเอาไข่เก็บหนักไข่ หนักจัดพี่บอกเลยไข่เนี่ย ไข่ไม่รู้หนักเกินโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปยิงเรียกมันมาเลย ถามว่าทำไมต้องเรียกมันมาพี่จะนอนไงน้องๆยิงมาเพื่อจะนอนไงเฮ้ยแต่ว่าตรงนั้นมีสามเข่าเหมือนกันวะถ้าดู400นี่พี่จับนะเนี่ย นี่วะ45ไม่ใช่450ไม่ผ่าน <laughs> ไม่ผ่านเดี๋ยวพี่เรียกเล็บยาวคนอยู่ไหนวะ น้อง ลากมันมา อยู่นู่นอยู่นู่นเดี๋ยวพี่จะลากมันไปใกล้ๆบ้านเราเราจะได้นอนได้ เสียฟรีไปหนึ่งลูก บายเอาใกล้ๆเดี๋ยวไม่โดน เอาน้องๆสวยจัดมันตามพี่แน่จังหวะนี้ อยู่ไหนวะ ตามมาแล้วน้องตามมาแล้วเฮ้ยดื้อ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 อย่ากระตุกเฮ้ยเกมเด้งเด้งนะเว้ยโอ้โหมันค่อนข้างที่จะแรกครับน้องๆนี่ปรับเป็นมีเดียมแล้วนะเว้ย <laughs> ยังจะแรกอีกล่ะปะดุย โหนี่พี่ปรับเป็นมีเดียมแล้วเนี่ยเกมอะไรวะ เกมอะไรวะเนี่ย วินขึ้นบ้านก่อน อ๋อฮะ โอเค นอน กว่าจะได้แต่ละอย่างมันแสนจะทรมาน โอเค นอนเรียบร้อย เราจะบักคาหิวแล้วแหละน้องๆ อึ๊บจ้ะ โอเค ฉันจะจับแก ฉันจะจับแกให้ได้ด้วยไอ้สามเขาไม่ใช่ไอ้เล็บยาว ตรงนี้แกขึ้นไม่ได้ชัวร์ ชัวร์ปั๊บ เดี๋ยวมันหยุดปุ๊บพี่ยิงเลยปึ๊บโดน อึกนี่ เดี๋ยวโดน อึก เนื้อเน้นเน้น อึก เฮ้ย จัดการไอ้ข้างหลังเดี๋ยวมันวิ่งมาแล้วมันกัดเกงแล้ว กัดมันนี่ ตบมัน ตบมันตบมัน ตบมัน ตบมัน ตบมันตบมัน ตุยไหม ตุยเอาไม่ตุยเหรอกระเด็นไปนู่นยังจะวิ่งมาอีก เป็นไง เดี๋ยวยังไงวะ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บไอ้หมอนี่นี่ ยังจะมาหาเล็บยาวพี่อีก จะเอาไง กัดไหมล่ะ มันกัดปะวะ เอ้าแล้วนกจิ๋วแกมาไหมนกจิ๋วมาไหมเอ้าไอ้เล็บยาวไปไหนอะเฮ้ยไปไหนอะกลับมาก่อน เฮ้ยเดี๋ยวไปโจร raptor อีกเอา เอา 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 เอาเดี๋ยว เอา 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 เอายังไงวะ ยังไงมันจะไปตบใครวะ เอาเอาเอา มันจะตบพี่วะ อุ้ยเดี๋ยว ติดบั๊ก ติดบั๊กติดบั๊กน้องๆบั๊กบั๊ก บั๊กแบบนี้เจ๋ว มันติดบั๊กมันคิดว่ามันโจมตีดีโดนพี่โอ้ยเกือบไปแล้วหูย โอ้ยเกม save อย่าเด้งเกมอย่าเด้ง แบบนี้แจ๋ว ค่อยๆยิงไปแล้วก็ตรวจสอบค่าสลบมันไปเรื่อยๆนะครับน้องๆ มือดีแจ๋วฮะ โอเค ต้องอัดยาวแล้วว่ะ ต้องอัดยาวแล้ว อย่างเงี้ยค่อยๆตอดค่อยๆตอด คราวนี้มันไม่หนีพี่แน่น้องๆเพราะมันคิดว่ามันโจมตีโดนแต่จริงกับไม่โดน พี่ถึงขั้นแบบเซลฟี่กับมันได้เลยนะเอาจริง ดู นี่เป็นไง เราสามารถเซลฟี่กับมันได้อีกเป็นไงดูเลยอีดูหน้ามันดูหน้ามัน ดูเหมือนยิ้มอ่ะ นี่ยังไง จับเล็บยาว <laughs> โอเคถ่ายรูปกัน <laughs> ชิวจัดเป็นการจับที่ชิวจัดนี่ จับเล็บยาวแบบชิวๆ ยิงไป ค่อยๆเช็คค่าสลบไปแบบไม่ต้องรีบอะไรเลยนี่ ยิงไป ให้ค่าสลบมันทำงานโอเค เราก็ยืนแบบรอแบบสบายนะน้องๆ เป็นไงล่ะค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบอะไรเลยเป็นไงชิวจัด ชิว แต่ว่าตอนนี้พี่หิวน้ำจังมา หิวน้ำ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ชัวร์ ชัวร์นั่นไง วิ่งแบบนี้ อะไรอุ้ย อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ไม่เกี่ยว อุ้ยไอ้บ้าไอ้มึงยิงทำไมเฮ้ยเฮ้ยตาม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  เฮ้ยเฮ้ยน้องตาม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  รับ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  รับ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 อย่าไปไกล อย่าไปไกล เดี๋ยวมีตัวอะไรมาอีก อย่าไป เฮ้ย ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมีตัวอะไรมาอีก รับเถอะ เฮ้ย รับดิ เกินไปแล้วไอ้หมอนี่ รับเถอะ ชิบหายแล้วอุ้ยสวย อุ้ยสวย ดูดู มึงไม่เกี่ยวโอ้ย มึงมายังไงของมึงมันนั่นนะ โอ้โห ไม่ได้เกี่ยวเลย โอ้ย เศร้าเลยน้องๆโอ้ยไอ้นี่ก็แหลก โอ้ย เศร้าเลยไอ้เล็บยาวมันก็เนี่ยไอ้ชิบเป่งเอ้ย อี อุ้ยชิบหายแล้วแรปเตอร์อีก เดี๋ยว เปลี่ยนลูกดอกกัน ไอ้บ่าย เฮ้ย เดี๋ยว อุ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวกูเตรียมตัวตุยโอ้โห โคตรเซ็งเลยเฮ้ย เซ็งจัดอะน้องๆเฮ้ย อะไรกันของมันวะเนี้ยชีวิต หมดเวรหมดกรรมมันยัง หมดเวรหมดกรรมมันยัง โอ้ยใครอยู่เป็นไงบ้างมานะ ใครอยู่ หูยใครอยู่ขึ้นมาเกือบครึ่ง ไอ้บ้าเอ้ย แล้วซากพี่อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย มันต้องมีซากนะ พี่ต้องใช้ยาคูณ10นู่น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  โอ้ย บอกเลยว่าโคตรเซ็งน้องๆอะไรก็ไม่รู้ชีวิต นี่ เดี๋ยว หลบไปดิหลบไปดิไอ้บ้าเฮ้ยมาเฝ้าทำไมจะใส่ยาคูณ10อยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยหลบไปไอ้หมอนี่ โอ้โหเสื้อเกราะเราบอกเลยถ้าเจอกับเล็บยาวนี่ ไม่ได้มีประโยชน์เลยแทบจะแตกอย่างเดียวเลยน้องๆเอ้ยเล็บยาว โจมตีแรงเกินโอเค นี่ ใส่ไป ยาคูณ10แล้วก็เบอร์รี่ ก็เป็นเบอร์รี่น้ำเงินนี่แหละเพราะมีแค่น้ำเงิน ครั้งละ 1% โอเค ก็ยังดี เอาละถ้าจับได้นะครับเลเวลก็น่าจะอยู่ประมาณ600นะ มันจับได้อยู่แล้วแหละไม่ใช่ท่าหรอกถ้าไอตัวนั้นไม่มายุ่งพี่นะ ตอนนี้ก็ถ้าประเมินจากค่าหิวก็จับได้แน่นอนครับน้องๆเหลือแค่รออย่างเดียว โอเครอ นั่งรอด้วย อย่ายืนรอเดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรมาซัดเราอีกโหภารกิจในวันนี้นี่มันไม่ได้ง่ายนะ คือพี่จะจับนะครับตัวเลเวลสูงๆไว้ก่อนนะใช่เดี๋ยวอนาคตเราค่อยมา หาคู่มาผสมพันธุ์นะคือตอนนี้ยังขี่ไม่ได้หรอกเพราะว่ายังไม่มีอานของมันนะแต่ว่าก็ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วน้องแค่ได้มันมาเป็นเจ้าของอ่ะแค่นี้ก็หรูหราแล้วสีสวยนะหน้าอกนี่สีขาวเลยนะส่วน ตัวก็จะเป็นสีเทานะหลังเขียว ถือว่าสวยเลยเนี่ยน้องๆตัวเนี้ยสีสวยเลยแถมเลเวลเยอะด้วยนะครับแล้วก็ damage ตั้งต้นตอนนี้ก็อยู่ที่400อุ้ย bug นี่มีสิทธิ์ได้ถึง800เลยนะเฮ้ยเดี๋ยวพี่ทำ bug damage ด้วยดีกว่าครับน้องๆทำ bug damage ไหม ไม่ต้อง bug ไม่ต้องเบิกแล้วน้องๆลุ้นไปเลยไม่ต้องทำ bug แล้ว ลุ้นแบบธรรมชาติไปเลยพี่คิดว่าน่าจะได้ดีเลยแหละน้องๆมา216เลเวลบวกเรียบร้อยจับได้แล้วเลเวล651อุ้ย651อุ้ย damage 877แรง เฮ้ย877แรง เฮ้ย manual save บ่อยๆนี่877อ่ะน้องๆโอ้โห สุดยอด โอ้โห ของดีเลยเนี่ยขี่ไม่ได้แต่บอกเลยว่าคุ้มน้องๆเลเวลขนาดนี้ damage ขนาดนู้นโอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยโอ้โหความโหดบอกเลยมี back แล้วไข่เก่าเลยเอาเล็บยาวตบหน้าสะบัดเลย มาดิโธ่ของแท้อันนี้กระเป๋าใครกระเป๋า raptor แน่เลยเป๋าพี่นี่แหละจะใครล่ะโอเค เอาละครับน้องๆตอนนี้ภารกิจของเราก็สำเร็จลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วในการจับเจ้าเล็บยาวแล้วก็ทำสีให้กับเจ้าสามเขานะอ๋อดูดิโคตรเท่โคตรตึงอื้อหือสวยจัดเลยดูดิ เพศเมียซะด้วยไม่ธรรมดาเนี่ย ส่วนเจ้านี่ก็เพศผู้อะ คือแบบดีมากนะพี่มองว่าดีจัดเลยน้องๆดีจิตดีจัดดีจริงเลยนะโอเควันนี้เราก็ทำภารกิจของเราสำเร็จแล้วเหลือแค่ไปหาที่ขี่มาให้ได้แล้วก็แล้วกันที่ขี่นะครับก็จะหาได้นะครับโดยใช้ Amber ซื้อนะเดี๋ยว EP หน้าต้องไปปั๊ม Amber ละมั้งเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าคือถ้าเราจะใช้ Amber ซื้อนะครับเราจะซื้อได้ตอนเลเวล25นะคือถ้าปั๊มพี่ก็คงปั๊มด้วย artifact แหละน้องๆจะได้ปั๊มตามได้นะแต่ถ้าปั๊มด้วยวิธีอื่นคงไม่ปั๊มแหละเพราะน้องๆปั๊มตามกันไม่ได้นะไม่อยากทำอะไรคนเดียวนะเดี๋ยวมันจะไม่เท่ต้องมีน้องๆทำด้วย แล้วก็ต้องรอถึงเลเวล23นะถึงจะทำโต๊ะ kibble ได้ <gasps> ใช้เวลาพอสมควร โอเค เดี๋ยว EP หน้าไปปั๊ม amber แบบใช้ artifact ดีกว่าแลก artifact เพื่อปั๊ม amber ดีกว่า EP หน้าสำหรับ EP นี้พี่การขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ น้องรักของพี่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวย เท่ ถูกใจ